สวัสดีครับ วันนี้ร้านเลิศศักดิ์แอร์ อ่า วันนี้ได้มาตัด อ่า แขวนคอยล์ล้างนะครับหนึ่งเครื่อง ยี่ห้ออะไรเนี่ย บี บีโค อันนี้ก่อนล้างนะครับ ก็คือน้ำหยดน้ำรั่ว แอร์ไม่เย็น ตันสาหัสสากรรจ์นะครับ ร้านเสริมสวยนะครับ อ่า ก่อนล้างผมจับน้ำยาอยู่ที่ ร้อยสิบนะครับ อืม ตอนนี้ได้ทำการแขวนคอยล์ล้างอย่างสะอาดเรียบ เลี่ยมกริบนะครับ ใช้เวลาไปประมาณสามชั่วโมงเศษ ตอนนี้กินเวลาไปบ่ายกว่าแล้วนะครับ มาตั้งแต่สิบโมง เครื่องเดียวนะครับ ล้างกันขนาดนี้เลยนะครับ นะ ดูน้ำยานะครับ เกินนะครับ น้ำยาเกินนะครับ ช่างเก่าๆคงคิดว่าน้ำยาขาดนะครับเวลาแอร์ไม่เย็นก็เติมอัดเข้าไปนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะเมื่อกี้ที่ผมมาก็คือน้ำยาร้อยสิบก็คิดว่าน้ำยาขาดไหม ไม่ใช่นะครับ แอร์ตันนะครับ คอยล์เย็นตัน การการแลกเปลี่ยนความร้อนไม่ดีนะครับทำให้น้ำยาลดลงนะครับ ตอนนี้แอร์สะอาดปกติแล้วน้ำยาเกินทันทีนะครับอ้าวปล่อยทิ้งไอดิว ให้เหลือร้อยสี่สิบห้า อย่าไปโดนใส่รถครับไปไปนู้น ไปข้างล่างกับพื้น อ่า นี่เราปล่อยออกนะครับ อ่า ปิดปล่อยปิด กันเข้ากำแพงไป อีก เป็นลูกค้าใหม่ อีก น้อย น้อย พอ เอามาดูกันนะครับ ตอนนี้โบทิ้งไปแล้วนะครับ อ่า เหลือร้อยสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้า โอเคนะครับ อืม ถ้าจะดู